มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพความสูญเสียพันตำรวจเอกวชิราผู้กำกับสอง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับสอง กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ปลิดชีพตัวเองที่บ้านพักในจังหวัดปทุมธานี ทางนี้พันตำรวจเอกวชิราเป็นหนึ่งในตำรวจที่ได้ร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนกนะคะ ซึ่งมีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อหน่องท่าผาได้ยิงสารวัตรแบงค์ สารวัตรแบงค์ได้เสียชีวิตค่ะ สำหรับพันตำรวจเอกวชิราเป็นหนึ่งในตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกนะคะ และก่อนหน้านี้ถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สปกตร โดยขาดจากตำแหน่งเดิม เบื้องต้นตำรวจปทุมธานีเข้าตรวจสอบบ้านพักของพันตำรวจเอกวชิรา พร้อมกันนี้ได้กันพื้นที่โดยรอบนะคะ ไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามา โดยก่อนที่เกิดเหตุพันตำรวจเอกวชิรามีใบหน้าที่หมองคล้ำและก็เครียดอย่างหนักค่ะ แต่ยังไม่ทันได้พูดคุยก็คิดสั้นซะก่อน เปิดภาพความสูญเสียพันตำรวจเอกวชิราผู้กำกับสอง หลังปลิดชีพตัวเองภายในบ้านพัก ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ